เบิ่งพี่น้อง อากาศงามคัก เบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นไม้ยายชมพู่นี่ มันเลิศสำจังสีงาม เบิ่งเบิ่ง เลิศประจ้าพี่น้องสุขุสุคนโอ้ยอากาศสิพากันไปยางจ้ะเด้ พากันไปยาง ถ่าคุณชายก่อน อันนี้มันก็เป็นแบบจังหางจิงฮีมันกำลังสิออกดอกไง บ่ ออกดอกมาแล้วงามเด้อสีชมพูอองตองนี่อันนี้ก็เริ่มออกแล้วเห็นบ่นี่ สีม่วงนี่นี่เริ่มเปิดออกแล้วเห็นบ่ เนี่ยมีตั้งหลายมันกำลังสีออกเห็นบ่ถ้ามันออกมานี่โอ้งามพี่น้องเอ้ยคุณชายมาหรือยังคุณชายนี่ เป็นไงล่ะคุณน่ะคุณชาย สวัสดีครับแฟนคลับก่อน
สวัสดีครับ
อืมสิพาคุณชายไปย่างซะนี่อากาศมันดี ตอนนี้จักโมงแล้ว อ่า ประมาณสิบโมงครึ่งสิบโมงของออสเตรเลียออสเตรเลีย พี่น้องสุขุสู่คนพุ่นน่ะสวนครัว ผักกำลังสิออกดอกกันบ่ ต้นอันนี้แหม่ อันนี้เป็นต้นอันนั้นนี่นี่ ต้นยังล่ะ นึกว่าออกต้นบักสมเขียวหวานพี่น้อง อันนั้นก็เป็นอันกำลังออกยอดสิออกดอกอัน ต้นอันทับทิม ไปเลย ไปเลยไปเลย
What's Penny doing, hon?
อ๋ออัน she go sleep with me today She go work นะ but she not take car. พ่อใหญ่ถามว่าอันน้องแตงไทย อันคือว่าไปเฮ็ดงานมื้อนี้ซั่นว่า อันเห็นรถอยู่บ้าน อันพอเพิ่นไปนอนนำหมู่อืมมื้อนี้เพิ่นอันบ่เอารถไป อันหมู่เพิ่นมาจากอันประเทศญี่ปุ่นนะเปลี่ยนกันนอนบ้านหมู่ทีละคนสองคน อืมวันนั้นก็มานอนบ้านสามสี่คนวันนี้มื้อนี้ก็ไปนอนบ้านหมู่อีกคนหนึ่ง เลือดสแมนแตนเลยโอ้ย มันน่ะเลือดเพราะว่าหมู่เพิ่นมาเที่ยวเนาะหมู่เพิ่นมาเที่ยวอาทิตย์หนึ่ง อืม หมู่เพิ่นหยุดงานไงหมู่เพิ่นอยู่อันประเทศอัน ญี่ปุ่นซะนี่ เคยบอกให้ฟังนั่นแหละสมัยก่อนนี่เพิ่นเรียนอัน เพิ่นเรียนอยู่นี่ล่ะเรียนอยู่ออสเตรเลียวันนี้พอจบม หก เพิ่นก็ไปญี่ปุ่นวันนี้ไปเรียนเป็นพยาบาลอยู่ประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นพยาบาลหมู่น้องไทยก็นิสัยดีดีเลยมีแต่คนนิสัยดีๆอืมได้งานได้การกันดีสุกคน อืมบ่อันคนนี้ก็เป็นพยาบาลอยู่ประเทศญี่ปุ่นน้องไทยก็เป็นผู้จัดการโอ้วันนี้อีกหมู่หนึงก็เป็นอันพยาบาลอยู่อัน อันออสเตรเลีย โอ้เลิศสแมนแตนเลย เลิศสแมนแตน มีหมู่บ่หลายดอกประมาณสามสี่คน แต่ว่าบ่มีหมู่ฝรั่งมีแต่อันหมู่คนเอเชีย มีแต่หมู่คนเอเชีย <laughs> มีแต่เด็กน้อยนิสัยดีๆบัดนี้มื้อนี้วันศุกร์อันวันศุกร์มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันอังคารเนาะบัดนี้วันศุกร์วันศุกร์สิมาเปลี่ยนอันกันนอนบ้านยายชมพู่อีกแล้วบัดทีนี้ยายชมพู่ก็สิเฮ็ดอาหารปาร์ตี้ให้เด็กน้อยกินวันศุกร์วันเสาร์บัดนี้วันเสาร์ยามมื้อคืนเอ่อคนที่หมู่น้องนิชาสิว่ามาจากประเทศญี่ปุ่นน่ะก็สิกลับไปเฮ็ดงานวันจันทร์ ลางานในอาทิตย์เดียวไงมาหาหมู่ สิฮอดหมู่ซั่น เลิศสมันจัดเลยพุ่นอากาศดี มันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิพี่น้อง พุ่นน่ะดอกไม้อ่ะ เบิ่งดากพ่อใหญ่เอาเด้อ ดากบ่เซ็กซี่ปานใดดอก แต่ว่าก็เล่าใจพี่น้องเอ้ย เนาะ บักนาวบ้านขัง <laughs> บักนาวพี่น้องเอ้ยสมัยก่อนยายผู้บ่มีบักนาวเนาะมันลักเอาของเพิ่นนี่แหละเพราะว่าอันมันมันอันขามหัวมาไงเขากันกระโดดเอาเอาน้องแตงไทยกับพ่อใหญ่พากันสะพายอัน อันนี้ยังก็ล่ะถุงพลาสติก พากันสะพายถุงพลาสติก <laughs> พาพากันมาย่างนี่ละย่างบัดนี้บักนาวบักนาวเลื่อนบักกระทกโลกน่ะมันยื่นออกมา ยื่นออกมาแบบนี้ล่ะนี่บ่ ก็พากันกระโดด หยิบเอาหยิบเอาพวกช่วงฮอดบ้านได้เต็มถุงพี่น้องเอ้ย <laughs> มาได้ มาได้นี่บ่ได้ลักของไผแล้วเพราะอย่างว่า เพราะว่าอย่างเงี้ยแต่ของก็มีไงมันปลูก มันปลูกแล้วมันขึ้นเร็วไงพี่น้องเอ้ยมันเลิศสมันแต่น พุ่นน่ะดอกไม้อย่างงามค่ะ ไปย่างออกกำลังกาย นี่แหละเวียกงานการบ่สั่ง ตื่นขึ้นบ่ทันได้อาบน้ำได้นี่พากันไปย่างย่างแล้วแล้วก็กลับบ้านไปอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็กินข้าว แค่นั้นตัวชีวิตยายชมพู่มันมีอย่างหลายพี่น้องมันมีอะไรมาก <laughs> ชีวิตสบายสบายสไตล์ยายชมพู่นี่นะเอา อีหลีเด้พุ่นน่ะย่างเงียบบ่ ไม่ว่าหยังมื้อนี้วันอังคารบ่ค่อยมีคนเพิ่นใดเพราะหมู่เพิ่นไปเฮ็ดงานไงมีสองเท่านี่แหละบ่ได้เฮ็ดงานเพราะหยังบ่ขี้คร้าน <laughs> เป็นคนขี้คร้านพุ่นน่ะจักรยานมาแล้วฮะนี่ บาย
Thanks very much.
ได้ ลูกค้าเห็นสามยูอาร์ก่อน action ก่อน action ท่านนะ action <laughs> เกาได้เบิ่งไม่ได้ด่างดากเพิ่นเฒ่าอ้วนขึ้นเนี่ยพ่อใหญ่พ่อหยังบ่เมียเฮ็ดอาหารแซ่บไหม พุ่นน่ะ แฟนคลับว่ายายทำคลิปเก็บเห็ดให้หน่อยไปเก็บหมดเลยเข้าไปมีแต่งูพ่อใหญ่ว่าอันอยากตายกับเข้าไปที่ละสันว่างูเต็มเลยเนี่ยงูมีงูมีพิษ อันคันเจ้าโดนงูตอดนะสิบห้านาทีตายเลยสันว่า เอาคือตายเร็วแต่เถ่าเอางูมันมีพิษเนาะงูออสเตรเลียมีพิษเด้พ่อใหญ่ว่าจังซี่ล่ะ อืมเข้าไปที่ละไปเก็บเห็ดไปละไปพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่บอกหยอกกับเมีย <laughs> ไปเลยเถ่าไปเลยสัน แต่อยากหัวพ่อใหญ่แหมเออเป็นแต่นายแต่นายได้ผัวก็ได้ เป็นแต่ประกอบใส่หัวก็อย่างนี้ <laughs> บางที่มันสิมีอันน้ำต้นไม้ยำหนังสิมันสิมีนกฮูก ขันยางไปข้างหลังข้างข้างหลังยังจะพูดผุนข้างหลังพุ่นน่ะมันสิมีนกฮูกยังพุ่นมื้อนี้บ่ไปย่างข้างหลังเพราะว่ามื้อนี้สิไปหยังมื้อนี้สิไปซื้ออัน อันอีหยังเขาเอิ้นนั่น นั่นแหม เอิ้นหยังนั่นผักอีตู สิอันไปย่างไปซื้อผักอีตูอยู่ร้านเอเชีย บ่ไกลดอกจ้ากับประมาณ ครึ่งชั่วโมงนี่แหละเอาย่างไปกลับกับชั่วโมงนึง <laughs> ว่าอยากออกกำลังกายนะปกติขี่รถไป มันอยู่ถนนใหญ่พุ่นน่ะร้านเอเชีย ไปซื้ออัน อันผักอีตูสิมาเฮ็ดหยังผักอีตูสิมาแกงส้ม แกงส้มอันฮวก แกงน้ำไม่ส้มแหมใส่ฮวกแหมมากินน้ำกันเด้อ อาหารเที่ยงยายชมพู่อะน้ำไม่ส้มแกงใส่ฮวก มันละเลิศสมันแต่นโบ้พี่น้องเอ้ย อากาศแหมดีค่ะ ดีอีหลออีหลีอีหลีอีหลออีหลออีหลีนี่พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ ธรรมชาติคักพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเห็นหมาหน่อยบ่พุ่นน่ะเพิ่นไม่ย่างหมาหน่อย ไกลๆพุ่นน่ะ เตี้ยลงสาละวันเตี้ยลงนี่เพิ่นมาตัดอันนี้ เพิ่นก็ตัด ไปทางพุ่น ต่างประเทศเมืองนอกแต่อยู่โอ้โอ้รถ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 มารถมา แล่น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  <laughs> ต่างประเทศเป็นตาอยู่พี่น้องเอ้ย บ่วุ่นวายอืม บ่วุ่นวายเนี่ยเป็นตาอยู่เป็นตาอยู่แบบว่าเขาบ่ยุ่งชีวิตกันน่ะว่าง่ายๆถ้าเขาบ่เสียกนะเขาบ่เสียกชีวิตไผชีวิตมันน่ะเขาอยู่ของไผของมัน อืมเขาบ่สนใจกันน่ะบ่สอดรู้สอดเห็นน่ะนะ เห็นบ่อืม ขนาดบ้านติดกันนี่ <laughs> ยังบ่ได้เว้ากันเด้พี่น้องเออเห็นหน้ากันจังเว้ากันเด้ เออเว้ากันทักทายกันซื่อ say hello กันซื่อ เออพ่อใหญ่ว่าให้เบิ่งเป็ดพุ่นน่ะ เป็ด นกเป็ดน้ำไหมจ้าพุ่นน่ะ นกเป็ดน้ำเพิ่นกั้นรั้วไว้ นี่ กั้นรั้วเพียงสมัยก่อนนี่ มีเด็กน้อยไงเพิ่นบ่กั้นรั้วเพิ่นมีแต่รั้วนี่นี่นี่มีแต่รั้วนี่เพิ่นบ่กั้นอันนี้มีเด็กน้อยสิลงไปจับเด็กน้อยมันขี้ดื้อเนาะ มันก็กระโดดลงไปตายแอดแลดเลยนี่บ่นี่ เออเพิ่นก็เลยมากั้นรั้วไงกระโดดลงไปจับเป็ดไง มันเป็นเป็ดป่านี่คัน จับเป็ดหรือยิงเป็ดตายโดนจับได้ผิดกฎหมายพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นบ้านเฮานี่เฮ้ยได้กินแรงพุ่นแหล้วหลายคาบอยู่สี่โตห้าโตนี่เออเห็นบ่ เพิ่นก็เลยเฮ็ดกำแพงรั้วกำแพงเมืองจีนบ่ให้คนกระโดดไง เด็กน้อยบางทีมันขี้ดื้องั้นบ่ฮู้จักความไง อย่าว่าแต่เด็กน้อยบ่ฮู้จักความบางทีผู้เฒ่าก็บ่ฮู้จักความเด้ <laughs> เป็นนำนิสัยเป็นนำสันดานคือว่าแหละเนาะเห็นบ่คนเฮา อืม แม่นบ่ครั้งที่เด็กน้อยนี่ฮู้จักความกว่าผู้ใหญ่ก็มีพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่นบ่พวกเจ้าว่าบ่ อีหนึ่งมันเขียนคลิปมาด่ายายชมพู่ อีสะทุนอี อันผู้ดีชั้นต่ำว่าซั่นว่า เออกินโสกปรกโสโครกยังผู้โพสต์หน้า เฟซบุ๊ก เนี่ยเขาไปเบิ่งได้ว่ามันเขียนว่าจังไหนเนี่ยจำบ่ได้ อืม กินโสกปรกโสโครกว่าซั่นว่ามึงเป็นอะไรมากหรือเปล่าว่าซั่นว่าเอาปัดว่าอีกละ โอ้ยอีผู้ดีสั้นสูง <laughs> เขียนข้อความธรรมดาเลยเด้บ่แม่นด่าในคลิปเด้ เออนี่พูดว่าโอ้ยอีผู้ดีสั้นสูงมึงอยู่สูงไหนล่ะมั้งมึงตกลงมาคอหักตายเด้อสนุก อีผู้ดีใหญ่อีผู้ดีเลิกสนุกแม่นบ่ล่ะ อืมผู้ดีหลายบ่มีผู้ดีตีนแดงบ่มีสีแดง อืม โทรศัพท์ก็อยู่มือมึงมึงมามักกูมึงก็บ่ต้องกดเข้ามาเบิ่งติล่ะ มึงโง่หรือเปล่าปึกคัก ปึกอีหลีอีหลอปึกแบบว่า บ่มีปองพี่น้องเอ้ย มึงว่าโง่ซื้อได้ซัวพร้อม ว่าคนหลังเงึด แต่คนโง่ปัญญาอ่อนน่ะ เบิ่งคลิปเขาแล้วเดือดร้อนโทรศัพท์ก็อยู่นำเจ้าของมือกับมือเจ้าของสิกดเบิ่งก็กดบ่กดเบิ่งก็บ่บ้าแม่นบ่ล่ะมันสิเขียนข้อความธรรมดาแสดงว่ามันอิน มันอินคลิปยาสะพูค่ะ <laughs> แต่นายหาขวมันนี่เออ ก็ได้คำว่าด่าว่าผัวมึงนี่เอามึงลงได้ยังไงผัวมึงตาบอดอะไรฮะคือตาบอดแล้วสิมองเห็นกูติมันสิได้หูจักกับกูมันสิเห็นกูมันสิเอากูได้จังได โอ้ยกูก็งึดดอกว่าผัวกูตาบอดวะนี่แม่ หาขวมึงเอ้ย เรือยอชต์นี่เรือยอชต์มาหับแล้วมา นี่เรือยอชต์จอดรอยายชมพูแล้วนี่เห็นไหม <laughs> นั่นเลยสมันเต้น อะไรดิ เออเมื่อวานผัวมึงตาบอดเอามึงลงได้ยังไงเอามึงได้ยังไงวะนี่แม่ ผู้ใดอยากรู้ว่ามันเขียนว่าอะไรเขาไปเบิ่งในเฟซบุ๊ก หน้าอันเพจหน้าเฟซบุ๊กยายชมพูได้พูดโพสอยู่ ละงึดละงอ เฮ้ยอยู่ของเขาดีๆนะเขียนข้อความของมาด่าเขาเซยนะ มึงเป็นบ้าหรือเปล่ามึงเป็นอะไรมากหรือเปล่าวันนี้ไม่มีการมาถามว่ามึงเป็นอะไรมากไอ้พวกเลยถามตอบมึงอะเป็นอะไรมากหรือเปล่า อยู่ดีมาเขียนข้อความคำมาว่ากู สงสัยมันกินยากินยาผิดขนาด หรือกินยาเกินขนาด <laughs> พูดน่ะต้นไม้งามค่ะ อืม มันออกดอกดอกมันโลนหมดแล้วมันเหลือแต่ใบเขียวๆ เห็นปะ บัดที่นี่อีกประมาณอีกประมาณสักสองสามอาทิตย์ บ่ถึงเดือนหรอกประมาณสองสามอาทิตย์มันสิออกไปออกเป็นสีแดงๆออกเป็นสีแดงๆมันนี่มันสิหล่นเต็มพื้นนะมันโอ้งามคือเมืองสวรรค์เลยพี่น้องเอ้ย เมืองสวรรค์ดีๆนี่เองพี่น้องเอ้ย อืมบ่ เมืองสวรรค์ดีๆนี่เองสวรรค์บนดินเพิ่นเอิ้นเบิ่งท้องฟ้าพุ่นน่ะ เลิศสมันแตนเลย อีผู้ดีอีผู้ดีตกต่ำอีผู้ดีชั้นต่ำอันนี้แม่โอ้กูลัง กูก็ไม่ได้บอกว่ากูเป็นผู้ดีเด้สูกูเข็ดคลิปกินโชว์กูไม่เคยบอกว่ากูเป็นผู้ดีจ้าเสียกูบอกได้ว่ากูรวยกูได้ผัวรวยผัวดีผัวฮักผัวหลง ไปเบิ่งคลิปกูดูกูไม่เคยบอกว่ากูเป็นผู้ดีจ้าเสียมึงเขามาด่ากูว่าอีผู้ดีอันชั้นต่ำวันนี้แม่ โอ้อีเมียฝรั่งผู้ดีชั้นต่ำวันนี้แม่ เออมึงก็ด่าบ่ถึกเนาะกูบ่ได้บอกว่ากูเป็นผู้ดีจ้าเถียกูบอกแต่ว่ากูรวย อีห่าขัวมึง กูบอกแต่ว่ากูรวยกูได้ผัวรวยกูก็เลยรวยถูกหางเลขกับผัว เนาะบ่สีงามบ่สีแดง อืม ผัวกูรวยกูก็เลยรวยไปนำผัวไง มันบอกกูบ่ได้บอกว่ากูเป็นผู้ดีจักเถียหาขัวมึงเอ้ย อืม <laughs> มันก็สิอิจฉากูคักปานนั้นเนาะต่างประเทศนี่ เพิ่นขนถิ่มคันแม่นบ้านนอกเฮานี่บ่บ่ถิ่มเด้อพี่น้องใหม่ๆอยู่เบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ เบิ่งเอา พุ่นน่ะ ยังใหม่ๆอยู่เด้พี่น้อง เนี่ย คันแม่นอยู่เมืองไทยนี่บ่ ญาติกันได้นี่เอาออกมาวางไว้นี่พุ่นน่ะยังใหม่ๆอยู่เลยเพิ่นเอามาถิ่มได้นี่ เห็นยายชมพู่บ่ คนงามบ่ <laughs> ยังใหม่ๆอยู่เลย พุ่นน่ะ สิบอกให้ อันนี้เป็นเตียงมาเถอะเพิ่นแยกสับส่วนนี่คันแม่นอยู่บ้านเฮานี่เมืองไทยเอาไปไปไปประกอบเอง มันน่ะเลิศพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเอาทิ่ม นี่แหละต่างประเทศออสเตรเลีย ออสเตรเลียพุ่นน่ะพุ่นทางพุ่นเอาทิ่ม ออสเตรเลียมันน่ะเลิศสะแมนแตน พี่น้องเอ้ย เอาทิ่มไหม เบิ่งเอา อืม พุ่นน่ะพัดลมพัดหยังนี่บ้านเฮาก็ไปซ่อม เก้าอกเก้าอี้เห็นบ่ พุ่นน่ะย่างบ่ถามเมียเลยเด้ พุ่นน่ะเห็นบ่เก้าอี้เก้าอี้ดีๆอยู่เด้ เซ็ตออกมาล้างมาหยังมาเซ็ตเซ็ตออกโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มือเพิ่นเอาทิ่ม มันเลิศสมันแต่นเลย ตู้เย็นตู้หยังยังยายชมพู่เนาะซื้อเครื่องซักผ้าคือกันเครื่องซักผ้าอันเก่าบ่ทันได้เสีย มาซื้ออันใหม่เอาอันเก่าถิ่มเด้ ตู้เย็นคือกัน ตู้เย็นอันเก่ายายชมพู่น่ะบ่เสียเด้ซื้อเคียงใหญ่มากเคียงน้อยเอาถิ่มเป็นจังซั่นเออเอาไปให้ไผก็บ่ได้เดี๋ยวเขาเอาไปให้เขาเขาสิว่าดูถูกเขา อืมอยู่ต่างประเทศคันเป็นบ้านเฮานี่โอ้ยเอาไปให้กันสบายมากเลยบ่มีการคิดว่าดูถูก อืมแต่อยู่ต่างประเทศคันเฮาอหย่างนี้เอาไปให้เขาเนาะ มันมันบ่ดีนะเขาสิคิดว่าอุ้ยกูกูก็มีเงินซื้อคือกันเอามาให้กูเฮ็ดหยังสินะแม่นบ่ล่ะเพราะออสเตรเลียเพิ่นมีแต่คนรวยเนาะสู แม่นบ่ถึงบ่รวยเขาก็บ่ได้อยู่อดอยู่อยากไงเพราะว่ารัฐบาลซอย เออถึงเขาบ่รวยไงรัฐบาลก็ซอยเด้รัฐบาลให้เงินเด้สิบอกให้ เออรัฐบาลซอยเด้ มันเลิศสมันแตนเลย แต่ยังพูดกับผัวนี่บ่ได้เงินรัฐบาลดอกสลึงเดียวก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เพราะว่ารวยไงเข้าใจปะ เสียภาษีปีหนึ่งโอ้หลายคักพี่น้องเอ้ย นั่นเลิศสมันแตน เฉพาะยายชมพู่นี่เสียคนเดียวนะบ่รวมกับของพ่อใหญ่กับน้องแตงไทยนะเอาแต่ยอดของยายชมพู่นะเสียคนเดียวอ่ะ เออมันละเลิศพี่น้องเอ้ยสองหมื่นกว่าดอลลาร์ เกือบสามหมื่นไหมเกือบสามหมื่นดอลลาร์ปีนี้ คิดเบิ่งเอา อืมพี่น้องเอ้ย มันละเลิศสมันแตน รวยบ่รวยเบิ่งเอาเสียภาษี เออ มันละเลิศ เอาแต่ยอดของยายชมพู่ได้ที่เสียภาษียอดของพ่อใหญ่บ่เกี่ยวเด้ยอดของน้องแตงไทยบ่เกี่ยวเด้ อืมโอ้ดอกไม้ไม่งามครับ บ่แล้วก็ไปดอกบัดที่นี่